เกือบแล้วกูขึ้นบ้านขึ้นบ้านไล่ขึ้นบ้าน ออกขวาออกขวา แรงขึ้นทั้งทั้งแรงขึ้นทั้งทั้งอ้า ไม่โดนโอ้ยดังแควกดังแควก โอเคนี่ด่านเมียเออด่านโรงพยาบาลที่ลุงสร้างให้เมียเองมาขังเมียไว้นี่ หวังว่าคงจะไม่เจอเมียนะ คนถามหาเมียดิไปลุงจัดไป ขวาร้ายซ้ายดีไปทางขวาครับอ้าเมียจ๋า โอ้แค่ถามหาเมีย อ่ามาเลยไม่กลัวหรอกปะโถเอ้ย ปั่นเลยครับแค่เมียฮะ เอาเอาเอาแล้วไง เอาแล้วไง แล้วยังไง แล้วยังไง ความเนียนนะความเนียนนะ อุ้ยเป็นไงเนียนไปเกือบแล้ว อ่ะแล้วอ่ะแล้วเดินหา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 แล้ว เดินหาเดินหาแล้ว เดินหาแล้วเดินหาแล้วเนียนเนียนเนียนสายเนียนสายเนียนแป๊บ อ้าวเจอแล้วอ้าวอ้าวเมียจ๋าอ้าว อ้าวเอ้ยเอ้ยเมียจ๋าเอ้ยเมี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 ย เมียจ๋า เมียจ๋าเมียจ๋า อ้าวต้นไม้บังเออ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 เกือบแล้วกูขึ้นบ้านขึ้นบ้านไล่ขึ้นบ้าน ออกขวาออกขวา แรงขึ้นทั้งทั้งแรงขึ้นทั้งทั้งอ้า ไม่โดนโอ้ยดังแควกดังแควก ดูจากสายเนียนน้อยไปซะแล้วเมียจ๋า ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สายเนียนสายเนียนอ๋อเป็นไง เอ้าเอ้าเมียจ๋า มาตามมาได้ไงตามผัวมาได้ไงคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยเหนื่อยเด้ เมียนำเมียนำกลับบ้าน เข้าครับเข้าครับ เข้าเลยครับ จุกครับจุกเลยฮะ ไปแล้วไปแล้วจ้ะแม่จ๋าแม่จ๋า ว อ้าว ไปแล้วเมียจ๋า ผัวขอโทษผัวปากกล้าเฮ็ดอีกแล้วอีกจักเตือนออกไปแล้ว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  ตามปะ ไปแล้วไปแล้วว้าวเบิดมือแท้มือนี่เบิดมือแท้ๆกูว่าเลย ไปแล้วไปแล้ว เอ้ยเอ้ยโดนโดนเอ้ยโอ้ เอารู้รู้ รอบนี้บอกกูไม่พลาด บักเทาบักเทา โอ้ยเมียจ๋าใจเย็นจ้ะเมียจ๋า อะไรอะไรอะไรล่ะอะไรล่ะวิ่งต่อสิเมียฮะ นานๆทีไม่เล่นกับผัวไม่กลับไปดูลูกฮะ เอาเอาข้ามข้าม โอ้ตาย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  สอยเนี่ยเออเดี๋ยวละเพื่อนซองตามันซองคุมตาเมียเขาเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย ซอยเขาเนี่ยหมอ โอ้ตายเมียจ๋าแลนเลนเบิดมือ ไม่มีอะไรแก็บเลยนะ โอ้จูบจูบเลยจูบเลย ข้างล่างไปหาของเซ้ย ข้างหลังไม่เนียนนะคะไม่เนียนนะคะอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่เนียนนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอเนีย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 น เฮ้ยคนนึงมาดิมาช่วยกันสองคนน่ะทันนะเนี่ยไอ้ โอ้ยโอ้ยเออเออช่วยลุงนะลูกเนาะ ช่วยลุงด้วยนะจ๊ะบรรดาเมียน้อยทั้งหลาย โอ้โหเมียน้อยเพียบเลย <laughs> เมียน้อยระวังโอ้โดนไฟไปหนึ่งแฉะ โอเคเยี่ยมยอดมากเมียโอ้เมียน้อยเดี๋ยวลุงกลับมาช่วยนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวลุงกลับมาช่วย ใครอยู่ไหนตะกี้อยู่ไหนฮิวฮิวลุงหน่อยฮิวลุงหน่อยอยู่ไหนมีบรรดาเมียน้อยลุงอยู่ไหนตะกี้ เมียน้อยจ๋า เมียน้อยเมียน้อยอยู่ไหนหมดแล้ว เมียน้อย โอ้ยเฮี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 ยโดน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 เออนั่นช่วยเยี่ยมคนนี้มาฮิวกันขึ้นบ้านขึ้นบ้านมาฮิวขึ้นบ้านฮิว ฮิวเลยฮิวเลย ฮิวกันฮิวกัน มันบักเออ อ้าวเว้ยโดนแขวนว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะเก่าเก่านั่นละจ้ะ เดี๋ยวลุงก็กลับไปช่วยฮะไม่ต้องห่วงช่วยแน่นอนฮะ มาแล้วมาช่วยแล้ว จะมี step step วิ่งตามหลังฮะจะมี step วิ่งตามหลัง เออน่ะไปช่วยไปใครก็ได้ไปช่วยทีนี่ลอยแล้วนี่ลอยแล้วนี่เออนี่ลอยให้มองแล้วเนี่ย นี่แหละเอานี่ไปเลยลุงยอมตายเองไปเลยเพื่อเมียน้อยลุงจะสู้หลังชนฝา เพื่อเมียหลวงกูจะตบเมียให้คว่ำ <laughs> ไม่ใช่ขอโทษอย่าทำตามนะน้องๆไงการมีภรรยาของรักเดียวใจเดียวนะจ๊ะ เออเอาอุ้ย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 แล้วอุ้ยแล้ว เอาลุงเหรอไม่เอาหรอกนะเอาตะนนจี้เอาตะเนิน <laughs> อันลุงไว้ไปฉายไปฉายส่องคุมตามันเอาคุมตามันเอาคุมตามัน เอามันให้ตาบอดเอามันให้ตาบอด ไปไหนวะเอาหูฮุกอย่างใกล้ ฮิวไปฮิวกันฮิวกันอีกคนนึงอยู่ไหนเออน่ะอ้อมมาตอนกำลังฮิวกันอีกคนนึงอ้อมมาถูกต้องถูกต้องนั่นแหละถูกต้องมาเลย ไปแล้ว อ้า ไปแล้วเด้อเมียเด้อ ไปแล้วนะจ๊ะ ที่โคบไว้โอเคไป บรรดาเมียน้อยทั้งหลาย เดี๋ยวเดี๋ยวลุงไปหาปั่นเจนบ้างดิวิ่งทั้งแมปเลยไม่ได้ปั่นเหวอะไรเลยเนี่ย โอ้โคตรเหนื่อย นี่เสียงเจนตรงไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงเสียงเจนโธ่ เอาเลยปอมปอมปอม ไฟฉายยังไม่ได้ใช้สักแอะเลยปะโถเฮ้ยเฮ้ยมาทำไม มาทำไมไอ้บ้านนาละนวลน้องนะ ไม่ต้องกลับคืนมานะจ๊ะ วันจะไปไม่ลา นี่หน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวง ข้างหน้ามีเจนที่สกิดไว้ เล่นกันนานๆเล่นกันนานๆ โอเคโอ้โหมาจัดเบกตรงมัดนะ นี่มาที่ปลาส่งเสียหนูนะจ๊ะ เฮ้ยเอาเอาเอาลุงเอาลุงเสียก่อนสิลูกฮิวก่อนฮิวเออฮิวจ้ะฮิวจ้ะอ๋อเกิร์เนอร์ซอลิงใช่ป่ะไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ อ่ามีทีมหลังสบายใจสะดือโบปั่นเลยจ้ะเพื่อนมีทีมหลังนะจ๊ะปั่นเลย อ่านั่นแหละอยู่กับป๋า นิ่งๆไว้ อ้าว ต้องไปช่วยวะต้องไปช่วยเมียน้อย โอ้โห กูจะช่วยเมียน้อยยังไงดีเนี่ย เอาตายนี่หว่าไว้อยู่ทำไมล่ะคะ ไปสิคะ ปั่นเจเสร็จยังข้างนอกอ่ะ อ้าอุ้ยตกใจเดี๋ยวมันลงไปแล้ว ปั่นเลยได้ยินเป้าเมียจ่าได้ยินเสียงเป้า มาไหมมาไหมไม่มาว่ะ ไม่มาว่ะ แล้วมาแล้วไปแล้วค่ะ เมียมาผัวไปละ ตามด้วยตามด้วยตามผัวด้วย อ้าวบิงแล้วบิงแล้วเมียวิ่งมาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยโอ้ยฝ่าไปสู้ฝ่าไปสู้ฝ่าปันแล้วแบบเอ้ย ตายกูตายตายกูตายเตี้ยกูตายเตี้ยบวงยั่งเตี้ยบวงยั่งเตี้ย เมียมาแล้ว เอ๊ะนี่ไงเราเอ้ยทำอะไรจะทำอะไรผัว โอ้ยเขาขอโทษเด้อเธอเธอจ๋าเขาขอโทษ เอาผิดไปแล้ว เอาผิดไปแล้วเธอจ๋า ไปแล้ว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  เธอจ๋าผิดไปแล้ว อุ้ยเลยเลยเลย โอ้ยเธอจ๋าเข้าไปแล้วเด้อโอ้ยขอโทษขอโทษเลยเอาเอาเอาบ่แล้วตีดีอีตีเอาอีตี เลิกไล่ยังฮะ เลิกอะไรล่ะเสียงดังวิ่งว่างวิ่งว่าง ตามมาตามมาเอาจริงวะอ้าติดหิน อ้ายอ้ายอ้ายโอ้ยเกือบโดน โอ้ยกูละรุ่นกูละรุ่นเด้สปินมาไปแล้วไปแล้วเมียจ๋าผัวไปแล้วนะผัวไม่อยู่แล้วบ้านหลังเนี้ย ไปแล้วครับไปแล้ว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 แล้วเปิดประตูยังวะ ประตูไหนวะทางไหนวะทางไหนวะ ทางไหนทางไหนทางออก ลงสาวแล้วกู ใช่ไหม เยี่ยม โอ้โหเกือบไม่รอดนะ เยี่ยมมากเยี่ยมมากทุกคน เปิดหรือยังโอเคเรียบร้อยกระเทียมเจียวไปแล้วนะคะ ที่เหลือช่วยตัวเองนะจ๊ะลูก ไม่ได้มีเมีย yeah โอ้ มันรอบนี้มัน สนุกกันไหมครับทุกคน โอ้โหแรงหนึ่งกันหมดเลย แดงเถือกเลย